จู
แม่
จะเอาอะไรไหนจูเลือก
เอายังเลือกเอา
ไหนเอาอะไรเอ่ย
เอาsit down เร็ว sit down ก่อนนั่งลงนั่งลง
<laughs> จะหอบของเขาหมดเลย
นั่งลงก่อน
จูมีตังค์เยอะพ่อ ออมสินจูก็มีนะ นู่นมีดู ทำอะไรอย่างนั้นฮะ ไปรับผิดชอบรถเขาแล้วยังกินหมดรถเขานั่น ฮะจู สวัสดีค่ะ พบกับน้องจูเนียร์ family นะคะ โอ้โห วันนี้ได้ยินรถพุ่มพวงมา พ่
ครับ
อจูขอเงินหน่อย โอ้ย
มีอยู่หรอกพ่อมีอยู่หรอก พ่อมีเงินอยู่เนี่ยแต่ต้องช่วยพ่อดินลงก่อนเด้อ
พ่อมีเงินไหม
โอเคบอก
ดูค่ะแม่มีเด็กได้ยิน รถกับข้าวมา มีตังไหมจะไปซื้อของอะมีตังไหม หาจูมีตังหรือเปล่า ดูค่ะแม่รถกับข้าวมาแล้วจูจำได้ด้วยนะ
แม่ขายอะไรครับ
พ่อจูขอตังหน่อย จูขอตังหน่อยพ่อ
พ่อพาไปซื้อมา
พ่อพาไปซื้อมาเร็ว เร็ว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 
พ่อพาไปซื้อมา
เดี๋ยวพ่อพาจูไปซื้อ
แม่มีข้าวโพดไหมครับ
มีอะไรมาขายบ้างวันนี
มีข้าวโพดไหมแม่
้ โอ้โห
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ไหนมีตังค์ไหมจะซื้อของอ่ะ
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนจกตังค์ก่อน
ไหน มีตังค์ไหมจะซื้อของ
อุ้ยตก โอ้จกตังค์ก่อนจกตังค์ก่อนเดี๋ยวคนอื่นเกินไปแล้ว
ดูโอ้ยพ่อจูอยากกินอันนี้
เดี๋ยวนี้บอกเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาก่อนเลย
นั่งขัดก่อน นั่งขัดก่อนนั่งขัดก่อน
นู่น นั่งลงดๆขอคุณลุงก่อน
นั่งขัดี ขอคุณลุงอ่ะนะ เอาเนี่ย
ดู พ่อซื้อให้จูกินหน่อย
โอ้ย เอาแต่เอาใส่นอกบาทนี่
ไหนพ่อก็ไม่มีเงินอะ
เดี๋ยว ไอ้
พ่อไหนมีอะไรบ้าง
โรตีนี่ขาย ยังไงครับอันคุณแม่
ไหนมีอะไรบ้างรถพุ่มพวงนี้
มีโรตีมีหน่อไม้ต้มมีไก่
มีหน่อไม้มีข้าวโพดมีมะเขือเทศ
มี มะละกอ
ใบแมงลักมะละกอผงชูรสโอ้โหมีหมดเลยรถนี้
เอาสลัด
นี่ จูขาประจำนะคะแม่จูขาประจำนั่งลงดีๆก่อนขอก่อน
Sit down ก่อน sit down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  please
ขอหน่อยค่ะ
sit down เรื่องนั้นก่อน sit down sit down
ตังไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะ เลือกซื้อของจูเลือกซื้อของก่อนพ่อ
เอายังลูก เอาอะไรเอานี่
ไหนเอาอะไร
เอายัง
โอ้โห
โอ้เจ้านี่เอานี่บ่
เลือกซื้อของ มีอะไรขายบ้างคะ
เดี๋ยวถามลุงเขาก่อนมันชิ้นเท่าไหร่นี่พ่อไม่มีตังค์ ไม่ได้เอาสตังค์มาซักตัวเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ลูกค้าประจำเลยนะคะแม่ไม่รู้เจ้าของรถอยู่ไหน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยิ้ม อย่าเพิ่งยิ้มโอ้ยเลย
มีตังค์ไหมหยิบของเขานี่มีตังค์ไหมเนี่ย
มีเงินอยู่บ่
ฮะ มีตังค์หรือเปล่า
มีเงินบ่
ฮะ
เอ้
จู
แม่
จะเอาอะไรไหนจูเลือก
เอายังเดี๋ยวเอา
ไหนเอาอะไรเอ่ยขาประจำเลยนะใครแม่คนนี้ไหน
หนาวหนาวเอาตังมาให้พ่อหน่อยหนาวเอ้ย
โอ้
จะกูเหมารถพุ่มพวงแล้วนี่
ดูใครแม่ มีอะไรบ้างรถนี้นี่ของกินเยอะแยะเลย
หน่อไม้ หน่อไม้นี่ขายยังไงครับ อุ้ยอะไรยังนี่ขนมเส้นก็มีโรตีก็มี โรตีข้าวโพดพี่จูกินได้แค่ข้าวโพดแหละ ฮะ
โอ้ยมีตังไหมมาซื้ออ่ะฮะ
มีบอ
มีตังหรือเปล่า พ่
ครับ
อซื้อข้าวโพดฝากจูหน่อย
นี่เอาอีกถุงนึงเ
จูอยากกินข้าวโพด
อาอีกถุงนึงนะครับ เอาถุงนึง
ถุงเท่าไหร่อ่ะถุง20 บาท
ถุงสาวเดียว อ่ะ
นั่งลงทูจ้าสวยๆก่อน
เอานั่งลงทุจ้าคุณลุงก่อน
วันหลังจะได้แวะมาบ้านเราอีก
เร็วๆ วันนี้มานั่งลงสวยๆก่อน มาทุจ้าสวยเร็ว
รถพุ่มพวงนะคะแม่
มาทุจ้าสวยหน่อยอู้
ตังก็ไม่มีอยากมาซื้อของ
เอาแล้ว เงินไหนว่าจะบาทอยู่ว่าไหนค่าแห้งจกดินอยู่ไหนเอามาพอจะจ่ายเขานี่
เงินไม่มีน่าเศร้า
เร็วๆที่หลังเงินมาวะไป
ไม่ได้กินเด้อข้าวโพดนี่ถุงละ20 บาทเชียวนะ
ถุงตาบาทได้นี่เอามาวางเงิน
หยิบเอาฟักทองเข้ามากินก่อนอีก
หุ่นฟักทองอีก อุ้ย ยังไงนี่ลูกไผ่เนาะบัดนี้
ยังไงนี่
ลูกเต้าเล่าไผ่นี่ฮะ
ตังก็ไม่มี
ลูกเต้าเล่าไผ่นี่
ระวังเขาจับเด้อกินไม่จ่ายตังนี้เขาจับจูเข้าคุกเลยนะ
ไปขอเงินเลย แค่ เขาจับ
เขาจับหัวโจกเลยนะ
หัวโจเขาจับไปนี่
กินแล้วไม่จ่ายตังค์เหรอ
กินแล้วไม่จ่ายเงินนี่
ไหนเลือกอะไรไหนหนูเอาอะไร
นะ เรื่องยังอีกเอาอย่าง
หนูตำส้มตำเหรอลูกเย็นนี้
เอาอย่างอีก
หนูจะแกงอะไร
เอาอย่างก็ที่
พ่อ มะเขือเทศตำส้มตำไหมพ่อ
โอ้ยมันก็ที่ตำส้มตำกระแทบอยู่
อ่ะเลือกเดี๋ยวให้จูเลือก
เอากระโพดไปก่อน
กับข้าว แม่บ้านแม่เรือนนะคะแม่รู้จักเลือกกับข้าวด้วย พ่อเอาอะไร เดี๋ยว
เอาอะไรอีกลูก
จูเมาให้พ่อเองไปละ กินละก็ไป นี่มาเอามะเขือเทศนี่ซื้อมะเขือเทศให้แม่จ๋าหน่อยกับมะละกอ
เดี๋ยวเอามะเขือเทศด้วย มะเขือเทศโอ้
ดูใครแม่
เอามะเขือเทศกินบ่
ดูสิ ดูสิ
เอา กินมะเขือเทศเอากินบ่ กินมัดกินบ่
ไปละ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ แม่เท่าไหร่ น้องจูกินอะไรไปบ้างนี่มีฟักทอง ข้าวโพด2 ถุง แล้วก็อะไรอีก เย็นนี้จะกินตำส้มตำนะเอาส้มตำเนี่ยเอามะละกอลูกหนึ่งนะครับ เอาน้องลงก่อนน้องลง เอาน้องลงก่อน เอาน้องลงสีดาเร็วสีดาสีดาสีดาก่อนเอาสีดาเร็ว สีดาก่อน ลงนั่งลง
จะหอบของเขาหมดเลย
นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงดีๆ นั่งลงกินดีๆเออไปนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลง sit down ก่อน sit down ก่อน sit down sit down sit down please sit down เร็วเออ sit down เร็ว sit down ก่อน ต้องขอบคุณแม่ค้าคนนี้หรือว่าจับดิพอมูเรื่องนี่บ่ได้เอาเงินมานำสักบาทนี่คือให้แล้ว
จะหอบเอาของเขาหมดเลย
เอาของเขาไปกินหมดเลยอ่ะ
จูว่าจูไม่รู้เรื่องนะพ่อ
แม่ค้าขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนี่ป้อนหมดแล้วเนี่ย
จูไม่รู้เรื่องนะพ่อ
หมดเลยครับกินเนี่ยหลักฐานนี่
หลักฐานคาปากเลย
หลักฐานนี่
หลักฐานคาปากเลย
ข้าวโพดนี่ถุงที่สองเลยจะพ้องกินนะ ไอ้กินอีกวะ เดี๋ยวเอาเงินใส่นอกมาจ่ายวะ เอาเงินใส่ เอาเงินใส่
เอาเงินไหนจ่ายเขาเนี่ยฮะ จูไปขายเองเดินนั่งรถมอไซค์ไปขายเองเลย โอ้โหไปเหมาฟักทองเขามาด้วย ฟักทองบ้านตัวเองไม่มีเหรอ
เหมา
ฮะจู อร่อยไหม วันหลังต้องเก็บเงินใส่ออมสินไว้ด้วยนะ จะได้มีตังค์ซื้อนู่นซื้อนี่ โอ้นะคะแม่แม่ ลูกค้าประจำเขาเลยนะนี่จู จูมาทีไรเหมารถพุ่มพวงทุกที ใช่ไหมจูเป็นลูกค้าประจำเขาเหรอลูก จูเป็นลูกค้าประจำเขาแล้วนะพ่อ เหมาข้าวโพดเขาทุกวันเลยดู อ๋อจูมีตังค์เหรอมีตังค์ไหม ดู แม่ดูเคี้ยวมุมมามด้วยนะดู จูมีตังค์เยอะพ่อ ออมสินจูก็มีนะ นู่นมีดู ทำอะไรอย่างนั้นฮะ ไปรับผิดชอบรถเขาแล้วยังกินหมดรถเขานั่น ฮะโจ ดู กินแล้วก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ ดูหน้า
ออกไปไล่เลยหนู
ดูหน้าใครแม่ดูหน้า
มันแห้งหิมอยู่หัน
ดูหน้า โอ้โห อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อารมณ์ดี ลูกค้าขาประจำเลยนี่ คุณลุงมาทีไรขายดีเลยมาหาจูนี่ วันหลังคุณลุงมาบ่อยๆนะ จูจะเหมาหมดรถเลย
โอ้
นู่น อย่างนั้นเลย จูเหมาหมดเลยเหรอลูก
เมาบนรถเลยบอก
จูเหมาหมดเลยพ่อ
เอาเงินมา เอาเงินมา
ดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าคนไม่รู้ไม่ชี้ กินแล้วก็หนีเลย ใครจ่าย ใครจ่ายจู โอ้ยนะคะแม่ดู ดูพุงดูขา ดูท่ายืน อันนี้ขาหรือว่าอะไร
อันนี้โต๊ะสนุก
ฮะ
อันนี้ขาหมู
ขาหรือว่าอะไร
ขาหมูอยู่เด้อ
นู่น พ่อน่าจะเหมาให้จูหมดรถเลย
ไปไปอาบน้ำก่อนนะ จับมือมา
นู่น
อันนี้
ไปละ
มา
ไม่ไป ไม่ไป